สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้จะพูดถึงการเขียนโปรแกรมภาษา Block ใน Minecraft นะครับ โดยเราจะเขียนโปรแกรมเพื่อสร้างบ่อปลาแล้วก็ปล่อยปลาลงไปในบ่อนะครับ เริ่มต้นก็คลิกที่ Play ก่อนนะครับ จากนั้นก็คลิกตรง Create New นะครับ แล้วก็เลือก New แล้วก็เปลี่ยน World Type เป็นแบบ Flat นะครับ พอเราเปลี่ยน World Type เป็น Flat ปุ๊บนะครับ เรื่องของ Game Mode ก็จะเปลี่ยนเป็น Creative นะครับ ก็คือสามารถที่จะ เล่นได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องของ ค่า Life ค่าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีไอเทมให้ใช้ได้ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นิดนึงครับ เป็นเรื่องของโชว์พิกัดนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้โชว์พิกัด ซึ่งจะมีประโยชน์มากนะครับ เวลาที่เราสร้างของนะครับ พิกัดก็จะเป็นเลข 3 ตัวนะครับ x y แล้วก็ z นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือให้เลือกตรงนี้เป็น always day นะครับ เพื่อบางทีเราต้องการที่จะสร้างของใช้เวลานานนะครับในการสร้างเนี่ยเราก็ให้มันสว่างตลอดเวลาจะได้มองเห็นของที่สร้างนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ play นะครับ โอเคครับ ก็ พูดถึงพิกัดก่อนแล้วกันนะครับ พิกัดเนี่ยก็จะเป็นเลข 3 ตัวนะครับ แสดงที่มุมบนซ้ายนะครับ ตอนนี้แสดงเป็นเลข 040 นะครับ เลขตัวแรกคือ x ตัวที่ 2 คือ y ตัวที่ 3 คือ z นะครับ ค่า y ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวที่2เนี่ยคือตอนนี้โชว์เป็นเลข 4 นะครับ ถ้าเรา ลอยขึ้นข้างบนนะครับ สังเกตว่าถ้าสูงขึ้นนะครับ ค่า y ก็จะมากขึ้นนะครับ สูงขึ้นค่า y มากขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรา ลงมาข้างล่างค่า y ก็น้อยลงนะครับ มันยิ่งสูงนะครับ ค่า y เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าลงมาข้างล่างค่า y ก็ลดลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เลขตัวแรกเนี่ยคือค่า x นะครับ x เนี่ยเป็นค่าในแนวตะวันตกตะวันออกนะครับ ก็ให้สังเกตเมฆนะครับ หรือพระอาทิตย์ก็ได้นะครับ เมฆนะฮะจะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ ถ้าเรามุ่งหน้าถ้าเราตามเมฆไปนะครับ ถ้าเราตามเมฆไปนะครับ x ก็จะลดลงนะครับ นั่นก็ถ้าเรามุ่งหน้าไปทางตะวันตกนะครับ x ลดลงนะครับ ถ้าเรากลับกันนะครับหันหลังกลับนะครับ U turn นะครับ กลับไปนะครับ มุ่งหน้าไปนะครับ อันนี้ทางทิศตะวันออกแล้วนะครับ x ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค งั้นถ้าเราหันทางด้านนี้นะครับ มันจะกลายเป็นทิศเหนือนะครับ ถ้าเรามุ่งหน้าไปทางเหนือนะครับ ค่า z นะครับ เลขตัวที่3เนี่ยก็จะลดลงนะครับ อันนี้เรามุ่งหน้าทางเหนือนะครับ แล้วก็ถ้าเราหันหลังกลับนะครับ หันหลังกลับนะครับ อันนี้ก็ค่า z จะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าลงใต้นะลงใต้ z เพิ่มขึ้นนะครับ ก็สรุปนะครับ x กับ z นะครับ x คือเลขตัวแรก เป็นค่าที่วิ่งตามตั้งแต่วิ่งจากตกไปออกนะครับ ถ้าไปทางตะวันตก ถ้าไปทางตะวันออกมากขึ้นเนี่ย ก็ค่าเป็นบวกนะครับ เลขตัวที่ 3 คือค่า z นะครับ จะวิ่งเหนือลงมาใต้นะครับ ใต้เนี่ยยิ่งลงใต้เท่าไหร่นะครับ ค่า z จะเป็นบวกเท่านั้นนะครับ บวกเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เลขตัวที่ 2 คือค่า y นะครับ y ก็คือยิ่งสูงก็ยิ่ง y มากขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ก็แนะนำเรื่องพิกัดเบื้องต้นไปนะครับ จากนั้นก็เข้าสู่การเขียนโปรแกรมนะครับ กดตัว C นะครับ ตัว C cat นะครับ กดแล้วนะครับก็เลือกอันนี้ครับ make code นะครับ จากนั้นก็คลิกตรงนี้ครับ new project แล้วก็ตั้งชื่อ project นะครับ กด create นะครับ วิธีการสร้างบ่อปลานะครับ ก็เริ่มต้นจากการที่เรามาที่นี้ครับ ตรงบล็อกนะครับ แล้วก็เลือกอันนี้ครับ fill with นะครับ เราก็จะมีการเติมนะครับ เติมบล็อกเข้าไปนะครับ ก็เลือกประเภทของบล็อกก่อนนะครับนิดนึงนะครับ เลือกเป็นแบบอันนี้แล้วกันนะ cobblestone นะครับ อันนี้การ fill นะครับ ก็จะมีการระบุเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ พิกัดเริ่มต้น แล้วก็พิกัดสิ้นสุดนะครับ อ่านตัวอย่างแล้วกันนะครับ สมมติว่าเราต้องการจะ fill ของแบบนี้นะครับ เป็น3มิติเนาะนะครับ x y z นะครับ เราก็อาจจะระบุค่า from นะครับ บอกว่าเนี่ยเริ่มต้นจากพิกัดตรงนี้มุมนี้นะครับ ไปถึงค่า to นะครับ ค่า to ก็เป็นพิกัดที่อยู่ด้านตรงข้ามกันนะครับ มุมนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับค่า from ที่เราจะลงนะครับ ค่า from ที่จะลงเนี่ยนะครับก็คือ x ให้เป็น1นะครับ y ก็เป็น0นะครับ เท่ากับที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ เสมอกันตอนนี้ที่เราลงตอนนี้นะครับ แล้วก็ z เป็น1นะครับ อันนี้คือ from นะครับ คราวนี้สมมติว่าต้องการที่จะให้บ่อปลาเนี่ยนะครับมีความสูงนะครับอยู่ 3 ชั้นนะครับ ตรงนี้สมมติว่าคือเป็น0นะเทียบกับเรานะ0นะครับ ค่านี้แหละค่า0ตรงนี้นะครับ ถัดไปก็ชั้นที่1นะครับ ถัดไปก็ชั้นที่2นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับค่า to นะครับ ค่า to เนี่ยเป็นเลข3ตัวนะครับ เลขตัวที่2เนี่ยคือค่า y เนี่ยก็จะมีค่าเป็นเลข2นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ถัดไปนะครับ เรื่องของความกว้างนะครับ ความกว้างความยาวนะครับ ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ เช่นบอกว่าต้องการให้บ่อปลาเนี่ยมีความกว้างตามแนวทิศตะวันตกตะวันออกนะครับ คือค่าแกน x นั่นเองนะครับ เท่ากับ 10 นะครับ เราก็บอกว่าเริ่มที่ 1 ใช่ไหมเริ่มที่ 1 ก็จบที่ 10 นะครับ ก็พิมพ์ 10 เข้าไปตรงนี้นะครับ floor ค่า to นะครับ แล้วก็อาจจะมีความกว้างนะครับ เท่ากับเมื่อกี้กว้างยาวใช่ไหมนะครับ กว้าง 10 นะครับ ยาวก็น้อยกว่านะไม่เป็นไรนะครับ ก็อาจจะสัก 5 แล้วกันนะครับ1ถึง5ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมเปลี่ยนสีเลขให้นิดนึงให้มันดูสอดคล้องกันนะครับ x ก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับเลข1ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่1ถึง10 ประมาณนี้นะครับ นะค่า x นะครับ1ถึง10นะครับ ส่วนค่า y นะครับสีเขียวแล้วกันนะครับก็คือตรงนี้ครับเนี่ย0นะครับแล้วก็1แล้วก็2นะครับ ก็เริ่มที่0ตรงนี้เริ่มที่ตัวนี้0นะครับแล้วก็จบที่2นะครับ ส่วนค่า z นะครับเปลี่ยนสีชมพูนะก็เริ่มที่1นะครับ จบที่5นะครับก็ ประมาณนี้ครับ ประมาณก็กว้าง5ยาว10ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ มีความกว้าง5มีความยาว10นะครับ มีความสูงเท่ากับ3หน่วยนะครับ โอเค ก็กรอกเลขเข้าไปนะครับ1 0 1นะครับแล้วก็10 2 5นะครับ แล้วก็สั่งรันนะครับ หันไปดูนะโอเคอยู่ไหนเอ่ย โอเคมาแล้วนะครับนี่ครับก็จะได้มาเป็น อิฐก้อนหนึ่งนะก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งนะครับ สังเกตว่าก็มีความสูงเท่ากับ3นะครับเนี่ย1นะ2 3นะครับคือค่า y เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดในแนวตามแกน x เมื่อกี้เนี่ยนะครับก็เท่ากับ10นะครับ ส่วนแนวถ้าเกิดตามแกน z ก็คือเป็น5นะครับ นี่แกนตามแกน z นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ตามแกน x นะครับเป็น10นะครับ โอเคนะครับคราวนี้ก็ เราก็จะลงน้ำแล้วนะครับก็จะเอาน้ำมานะครับมาวางไว้ในบริเวณนี้นะครับข้างใน นะครับข้างใน ก็คือเหลือขอบไว้นั่นเองนะครับเหลือขอบไว้แล้วก็จะน้ำมาลงนะครับเช่นเดียวกันนะครับเราก็จะลงโดยใช้โค้ดนะครับแล้วก็ ไปหาพื้นที่ใหม่นะครับ แล้วก็กด C นะครับกด C cat นะครับ แล้วก็ไปที่บล็อกเหมือนเดิมนะครับก็ลาก fill with มาวางอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนจาก หญ้านะครับให้กลายเป็นน้ำนะก็พิมพ์ว่า water เข้าไปนะครับ อันนี้ตัวพิกัดเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาเทียบกับของเดิมนะครับ ก็คือ มันต้องบริเวณนี้นะครับต้องคือพูดถึงความกว้างแล้วกันนะครับความกว้างเนี่ย ของตัวอิฐเมื่อกี้เนี่ยเริ่มที่1จบที่10นะครับ อันนี้ต้องแก้ใหม่ครับให้เริ่มที่เหมือนกับเข้ามาข้างในนะครับเริ่มที่2นะครับจบที่เลข9โอเคนะครับเช่นเดียวกันนะครับความยาวของความกว้างเมื่อกี้ถูกไหมครับเนี่ยแนวแกน Z นะครับ กำแพงตัวอิฐเมื่อกี้เนี่ยเริ่มที่1นะครับจบที่5นะครับ เราก็แก้ใหม่ตัวนี้นะครับให้มันเข้าข้างในก็กลายเป็น2กับ4นะครับ วันนี้นะครับก็แก้เลขตัวนี้ใหม่นะครับ ส่วน ในแกน y นะครับแกน y เนี่ย เราจะคง อิฐไว้นะฮะที่ระดับศูนย์จะคงไว้นะครับไม่เปลี่ยนนะครับแต่ว่าตรงผิวน้ำเนี่ยก็จะเปลี่ยนนะครับ y คือพูดง่ายคือฐานไม่เปลี่ยนนะครับก็ค่าในแกน y นะครับ ก็จะแก้ใหม่ตรงนี้นิดนึงนะครับ ให้กลายเป็นเลข 1 แล้วก็ 2 นะครับ 1 แล้วก็ 2 ประมาณนี้นะครับคำว่า 1 ก็คือ ในฐานของมันเนี่ยจะเป็นอิฐเหมือนเดิมนะฐานมันอยู่ที่ระดับ0นะจะเป็นอิฐเหมือนเดิมนะครับเราจะต้องลงน้ำที่ ค่า y เป็น 1 แล้วก็ค่า y เป็น 2 นะครับ เห็นนะเพราะฉะนั้นเราก็จะลงนะ fill น้ำเข้าไปนะครับ ตั้งแต่เนี่ยตามพิกัดนี้นะ212 แล้วก็ 924 นะครับ ก็กรอกเลขเข้าไปนะ 212 แล้วก็ 924 นะครับ แล้วก็สั่ง run นะครับตัวสามเหลี่ยมนะสั่ง run นะครับ แล้วก็เหาะไปดูก็ได้น้ำมาแล้วนะครับ ก็ได้บ่อน้ำมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ปล่อยปลานะครับ ถัดไปก็ปล่อยปลา เรากด C cat เหมือนเดิมนะครับ ก็ไปที่ mob นะครับ แล้วก็เลือก spawn animal นะครับ ก็เลือกปลานะครับ ก็กดที่ไข่นะครับ ก็เลือกเป็น tropical fish ก็ได้นะครับนะ แล้วก็คราวนี้ตัวพิกัดเนี่ยนะครับ เราก็เลือกเอาพิกัดที่เราลงน้ำก็ได้นะครับ พิกัดนี้ก็ได้นะครับ 212 ก็ได้นะฮะหรือว่าพิกัด 924 ก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็น 212 แล้วกันนะครับ กดรันนะครับ ก็เห็นว่าตรงนี้ก็จะมี ปลาลงมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในสร้างการที่จะปล่อยปลาเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ ต้องใช้ลูปมาช่วยนะครับ เดี๋ยวนิดนึง ตอนนี้เรามีบ่ออยู่เนี่ยที่เคยสร้างไว้ 3 บ่อประมาณนี้นะครับ ลงมานิดนึงนะครับ ก็ กด C cat เหมือนเดิมนะครับนะก็ ปล่อยปลาสัก 5 ตัวนะครับ ก็ใช้มาที่ loop ตรงนี้นะครับ loop แล้วก็ repeat นะครับเนี่ยอันนี้บอก repeat 4 time นะแล้วก็ลากมาตรงนี้นะครับ วางตรงนี้ก็ได้นะต่อจากการ fill นะ นะก็เอา spawn เนี่ยวางมาให้ใน repeat นะครับเอารูปนี้นะ ครับ ก็แก้นิดนึงครับจาก 4 ให้เป็น 5 นะครับ จาก 4 เป็น 5 โอเคนะครับ ก็เป็น ปล่อยปลา 5 ตัวนะครับ ลงไปในพิกัดเมื่อกี้นะครับ สั่งรันนะครับ นี่ครับก็จะมีทั้งหมดปลา 5 ตัวในบ่อแล้วนะครับ สบายใจนะครับ สร้างบ่อปลาแล้วก็ มีปลาอยู่ 5 ตัวนะครับ คราวนี้ก็ สุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวมันมีโค้ดตัวหนึ่งนะครับ เรื่องของ on chat command นะครับ อันนี้เนี่ย ลบทิ้งก็ได้นะ ลบทิ้งก็ได้นะครับ หรือว่า เราอาจจะลาก ทั้งหมดเลยเมื่อกี้เนี่ยที่เราได้เขียนไว้นะครับนะไปวางไว้ในนี้ก็ได้นะครับ on chat command ก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนคำสั่งใหม่นะครับ เป็น อะไรดี fish สมมตินะครับพิมพ์ว่า fish นะครับนะคือถ้ามีการแชทคำว่า fish เนี่ยนะครับ ก็จะมีการรันโค้ดตามนี้นะครับ กด run นะครับ สังเกตว่าตอนนี้ run ตอนนี้ไม่มีบ่อเกิดขึ้นนะปกติกด run ปุ๊บจะมีบ่อปลาถูกสร้างขึ้นมานะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยกด run มันไม่มีบ่อเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าโค้ดส่วน start เนี่ยมันว่างๆไว้นะครับ แต่ว่าถ้าสร้างบ่อปลาก็ง่ายครับ ก็กด enter แล้วก็พิมพ์คำว่า fish เข้าไปนะครับ ก็จะมาแล้วบ่อปลาหนึ่งบ่อนะครับนะครับ นะครับสร้างเพิ่มก็ได้นะก็ enter แล้วก็สั่งว่า fish นะครับ อันนี้เหมือนใช้คาถาเลยเนาะนะครับนะ คาถาเรียกว่า fish นะครับปุ๊บก็มาแล้วนะครับบ่อปลานะครับ ก็จะมีบ่อปลาขึ้นนะครับจากการที่เราสั่งไปในแชทเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็พูดถึงการใช้ภาษา Block นะครับ เพื่อที่จะ สร้างบ่อปลานะครับ แล้วก็ปล่อยปลา 5 ตัวนะครับ โดยการวนลูปเข้าไปนะครับ